อุ้ยอุ้ยเก่งตัวเล็กโอ้โอ้โอ้
อันนี้ อันนี้
ก็เห็นบอกเดี๋ยว damage ไม่พออ่ะพี่ก็เลยเออ
โอเคแล้ว เรามีตัวเลด
โอ้ยเก่งตัวเล็กก็แต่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 
ดูดิวิ่งดิน่ารัก อุ๊ย ขาดตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งไม่ค่อยเข้าพวก
เน็ตจริงไงย Autty เขาไม่ลงไม่ไลฟ์หรอกพอเล่นเป็นแกงแกงทีมทีมอะไรแบบเนี้ย
โอ้ยคอมจะระเบิดอยู่เนี่ย
ให้มันระเบิดไปเลย
มันลงมาอะไรก็เลยจะได้
มันน่ารักดี เวลามันอยู่ด้วยกันมันน่ารักเนาะ
ถ่ายมาถ่ายรูปเลย เผื่อชนะเผื่อชนะเราจะได้ลง ลงจิ๊บ
เพศหญิงมาตรงนี้จ้า
<laughs> ว้ายน่ารักจังเลยตุ๊กตาน้อย
เหงาไหม เหงาไหมช็อป
เย้
ก็ไปอยู่ตรงนู้น
เฮ้ยพี่ชีชี
พี่สีโดนแล้ว
กงขังควายอ้าวพี่ชีออกมาผมไม่มี damage ต้นเกมพี่ชี มันจะแฟดเหรอหรือไง
เอาวีเล่นเอาวีจ้าเห็น
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกเกินแกเกินไปป่ะไอเนี้ย
แล้วได้ยินไหมจ๊ะ คุณอีดได้เอาวีเหรอจ๊ะ
ไม่ใช่จ้า
ไม่กูคิดว่ามันจะยืนยื้อไงแต่มันไม่ยื้อมันถึงเดินถอยออกมา
เฮ้ย
โอ้ยอาร์ตี้
อ๋อ
นักฟาร์มในตำนาน
มันจะไม่ใช้อันตี มันมาเฮ้ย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 
ยังไม่เวลหกเลยเนี่ย
บอกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยช็อปลงหลังช็อปลงหลังเอาเลยเอาเลย เอาเลย กำลังไปเหมือนกัน นี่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 เอาอย่าไปตีนี้ต่อ กำลังมากำลังมา กงขังควาย ปัง
มังกรเลยครับมังกร
นี่แน่
โอ้ย
หมามันมาเอาไว้กลับแล้ว
เออ ก็เราก็รีบมามังกร
มันระวังตัวน่าดูเลยนะวิกเตอร์
ใช่ พี่มัน
เราจะเอาไง เราจะเอาไง
ตอบนิดนึง
ไม่เราจะโดนเราจะโดนโป๊กไปเรื่อยๆ เราตอดมันไม่ได้ เราต้องเข้าเลย ต้องเอาทีเดียวตายอะ เนี่ยมันเล่นสายสกิลอะ ก็ต้องบ้านก่อน
ปึ้ง ว้ายพี่ช่วยด้วยโอ้ my god
อีแดง
อย่าไปกลัวพี่
อะไรล่ะ
เขาพี่ฉีดแรงมาก
โอ้ย
ทีเดียว
แฟดเลยหมา
แต่ละ
โอ้ย
เลือด
มันแฟด
ไม่มีตัดเลือดมันดูดแฟดเลยนะเลือดอ่ะ
ไม่มีตัดเลือด
อืม
เฮ้ยพี่ฉี <laughs> พี่ฉีมานาพี่จะหมด
ของแครี่อ่ะ
หมาหมา หมานะ หมา หมา หมาหมาหมา
โอเคครับ เก็บไปเรื่อยๆร้อยสามสิบแล้ว จ้า จ้าจ้าจ้า เย้
ไอซ่า
เปิดหมาเกิดเยอะ
อยู่นี่
หมาอยู่บน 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 เข้าได้เข้าได้เข้าได้
กำลังไปกำลังไปพี่อย่าพึ่ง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 
ไปพี่กำลังกำลัง
อืมกูรับทุกทางเลยอีสัตว์
มานี่ มานี่ ออกดูดเลือดเถอะ
ว่ากู
แล้วกูวิ่งช้าจังว่าขาสั้น
โกงขังควาย
เห็นไหม มันเล่นสายโป๊กอะ
เอาไหม
เอาเอาเลยพี่เอาเลย
เอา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 
ช่วยเลยช่วยเลย
ขอให้โดนตี
มังกร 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 ตีมังกรตีมังกร
พี่ก่อนเลย
ว้าย
ช่วยเพื่อนก่อนไหม วิ่งอยู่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 
กูขาสั้นมากเลยอ่ะเดินมาพี่ฉี่ไม่ได้เลย
ไม่เจอแฟดไม่แฟด ไอ้นี่มันแฟล
แหวงพี่แหวง
เฮ้ยโอ้โหเกมกูวาร์ปมา
ชี้ออกตัดเลือดก่อนตัดเลือดใครวะ
เยี่ยมาก
มัน
ตาสวย
มันกดท่าหนึ่งมั้ง
มัน พอดีพี่
มันกัดพอดีแล้วมั้ง
กลับกลับกลับ
กัดดี
ดอกทอง
เอาเลย
กัด
เฮ้ย
ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแล้วนะ
สวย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 
นี่ยังไม่เกิดอันนี้เพิ่งมา ออกมาก่อนได้ไหม
กลับกลับดูเลือดกันน่ารักน่ารักกุ๊บกิ๊บ
รอแป๊บหนึ่ง
โอ้ย
แป๊บหนึ่ง
ว่าเมื่อกี้เขาเข้าออกกันอ่ะผมไม่ไม่เข้าใจจะเข้าเข้าให้สุดเลยผมจะได้ผมตัด teleport มา
ก็นั่นแหละ
สวย
ก็ไม่ยอมเข้าให้สุดกัน มันโดนโป๊กเรื่อย
เข้าออก
ๆอะ
โอ้ย
นี่ก็พยายามเนาะ
ไม่เพราะว่า skill มันเป็นชุดเดียวไงถ้ามันชุดแรกเมื่อกี้มัน
อืม
เฮ้ย
เฮ้ย
จริง
อ้าวโหอีควาย
เฮีย
มันต้องเข้าเลยอะ
บินวน
อย่าแบบ
โอ้แล้วมึง
ไม่ก็กูเข้าแล้วไงเพื่อน
Tank ก็ไม่มี ไม่ Damage ไม่มีเพื่อนตามไม่ทัน
ไม่พี่พี่ฉี่เข้าผม
คิดเราอยู่แค่สอง ตัว ถูกแล้ว
พี่ฉี่เข้าถูกแล้วพี่แต่แต่มันอยู่แค่ผมผมคนเดียวไงขาดคนอื่น
ก็
เออ
นี่แน่
ถูกต้อง
กูไม่กดหรอกนะกงคงกงขังอะไรอ่ะกูจริงกันติเลยจบจบ
เริ่มเริ่ม
ไม่เป็นไรเราสู้ได้เราเป็นแก๊งตัวเล็กเราอย่าท้อห้ามท้อห้ามถอย
โอ้ย
จริงพี่ใครก็ให้ท้อกัน
มังกรเปิดเอ้ยมังกรเกิด
ท้อได้แต่อย่าถอย
มังกรเกิดอะ
เฮ้ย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 เห็นนะอินกตี้
โอ๊ย Quinn มา Quinn มา Quinn มา
ตีแม่งก็เดินเดินแฟดเลย
พี่เสกมาเลยเสกใส่หน้ามันอะ
เสกมานี่เสกมาแล้วมันล่วงเลย
มาปุ๊บก็เสกยัดหน้ามันเลย
มันออนแล้วนี่หว่า
แล้วกูนี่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 มึงตายซะอีเหี้ย จบ จะมาวอดอะไรน้อง
ไม่ไม่มีมึงแล้วไม่มีคนซับแล้วดิ
พีพีพี เอา support ไอ้แค่ ตัว damage กงขังอ่ะ
กูตายอย่างไวเลยกูโดนอะไรมืดๆก็ไม่รู้
ไงพี่
อยากพี่นะพี่โดนทุกอย่าง
พี่ไม่ได้ออก เกาะไง <laughs> เฮ้ย ดีนะเราตัวเล็ก
ไม่มันมืดไปเลยอ่ะเหมือนหน้าจอมันมืดไป
โดนในนี่ไงโดน skill หนึ่งควีน
กงขังควาย
Quinn ไงโดน
ไง
Quinn ไง
เอาเลยหนีทำไมไม่
กำลังไป กำลังไป มังกรได้นะเกื้อเกื้อตีมังกรได้นะ
โลโลเหลือเกิน
กงขังควายพี่มีอีก อีกสามอีกวิหนึ่ง โกงขังควาย
โอ้ยพี่แม่
ปึ้งปึ้งกูอันติปึ้งอ้าว
เออ
อันติอุตส่าห์มาหนึ่งวิพอดีกดเลย
ไม่สนใจที่อะไรจริงๆในอีดอก
คือผมรอพี่อันตินานมากเลยเป็น
มาแล้วมาแล้ว
พี่อันติหนึ่งวิไงเมื่อกี้ โกงขังควาย
เรียบร้อยลงจากนกไป
เป็นไงเป็นไงเป็นไงนี่นี่นี่ทำหน้านี้ด้วย
มัน น้ำเสียติวแล้วเสียติวแล้วรอพี่ฉีมา
นี่
โอ้ยมังกรกลับเข้าไปที่แล้ว
อะไร อะไรไอ้น้องไอ้น้อง นี่รอรอแป๊บนึงกงขังควายมาแล้ว
กลับแป๊บ
มังกรกลับเข้ารูแล้วพี่พีดึงออก
เฮ้ยเฮ้ย
ครับพี่เดี๋ยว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 รีบเข้าผมขอ
มาดึงออกมาดึงออกมา
นี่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 แรงนะเว้ยแรงนะเว้ย
ขอเวลา
กงขังควายนี่
ไป ว่าไง
รอก่อนรอพี่รอพี่แบร์
กำลังไปกำลังไป
ตีตีไปตีไป ฮะ กงขังควาย
โอเคได้มังกรละ
พี่ถีมีทำไมปะเนี่ย
เฮ้ย
เอ้าสวย
ว้ายกู
โอ้มันเลือดดูดเลือดอะไรขนาดนั้นนะ
พี่แบงค์โดนพี่แบงค์โดนผิดทาง
แป๊บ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 หนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โอ้แม่งไม่โตทีเนี่ย ยิงยิง
อ้า
ยิงสวยพี่สวยสวยพี่สวยโดดต่อเลย
สวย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 
เอาเอาเอา
โดดอีกพี่อ้าว
อยู่พี่
เอ้า
จบ
ไปปิดไฟมันเฉย
ไม่เป็นไร
ถอยถอยได้ถอยพี่เราเรา
พอแล้วพอแล้วพอเหอะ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 โกงขังควายนี่
ฟาร์มล่างฟาร์มล่างฟาร์มล่าง ไปฟาร์มล่างไปฟาร์มล่างเก้อ
ตีมาเสิร์ฟตีมาเสิร์ฟ ว่าไง
เอาได้พี่เกอร์
อ่านี่คือลิเตอร์
เอาเลยเอาเลยตัวเดียวเนี่ย
โอเค
วายทำไมล่ะ
อยากได้พันหนึ่งเอาไปถึง
มามาแล้ว
รู้ไหมพี่ Autty ทำไมพี่ Autty ถึงคิวน้อยพี่รู้ป่ะ
เอาแกเอาแก
เพราะพี่ออกกระทามาดาง
โอ้ยคนออกเยอะแยะ
ตีนี่ดิตีปูดิ Autty นี่ทำอะไรอะ
เอา
ทำมาหากินหน่อย
ไม่ทำจ้าจะดักคน
อ๋อ Autty อยู่นี่นี่หว่า
เอา
สับสนตัวหมดแล้วอีดาวเป็นตัวเล็ก
คือพี่อยากไอชิดเอมิซี่ โกงขังควาย บังเกย เป็นไง เป็นยังไง
เอดีกำลังมา
อุ้ยแล้วโกงขังควายอันตีมาไวจังอะสามสิบวิเองรู้ไปละ
มันเกิดสี่สิบวิ
จะตาย
หมากำลังไล่การโพส
เปี้ยง
งั้นตีป้อมงั้นตีป้อมงั้นตีป้อม
โอ้ยโอ้ย
ตีเลยตีเลยพี่ตีเลย
เปี้ยง
ตี นี่แหละ
อ่าอีกทีนึงอีกทีนึงเออ
ตีเสร็จแล้วกลับพี่แล้วก็ไปรอโซบอล หมดเกิดพอดีครับ
มังกรมังกรมังกร เกอร์ต่อได้นะโดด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 เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
พันหนึ่ง
แป๊บหนึ่งใจเย็นที่
เข้าเลยอย่ารอเข้าเข้าเลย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 
รอรอรอผมก่อนได้นะ
อืม
มาสโลนะ กงขังหมาอยู่นี่นี่อยู่นี่นี่
ว้ายใครโดนครับพี่
พี่ชี โอ้ยอติกูไม่ถึงสักที
ไอ้เหี้ย
ข้างบนข้างบนโดนดัน
ตายพี่มีผมอยู่มีผมอยู่
ไปตีมังกรเลยไปตีมังกรเลย
ตีเลยตีเลยตีเลย
ตีมังกรเลยพี่ตีมังกรเลย
จะแรงตุ้งติงอะไรขนาดนั้นวะ
ฮะ
เอามังกรเลยปะ
ตีมังกรเลยตีมังกรเลยตีมังกรเลย
นี่
โอ้ยควีนสารแหน่มาก
นี่เออนั่นแหละพี่มันมาก็
เฮ้ย โอ้ยละ
นี่
อืม
เกือบมึงเกือบมึงนะ
หัว
เกือบนะมึงนะ
วงแตกไปเมื่อกี้
มึงวางไปเถอะอีดอกตัววางไว้เยอะ
เอาตีมา
นี่แฟดเลยเอาพี่ผมอมอันติไว้อยู่นะ
เอ้าแฟดทำไมอะ
คือถ้าถ้าฟ้าแฟดเช้านิดนึงพี่ Autty คงตีเฮ้ยเรียบร้อย
สวัสดีจ้า ช่วยด้วยมันดมเมนกู
อะไรพี่มีผมอยู่ มันเก่งของแค่ตอนเลือดเลือดนะนั่นแหละไอ้วอลวิเคียนนะ
ไปแล้วกูไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า เฮ้ยไอ้ช็อป
มัน นี่นี่เก่งกว่ากูมีพวก
กำลังไปกำลังไป
กงขังควาย
ๆอืมกด
อดทนไว้อดทนไว้อดทนไว้เออเป็นไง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  กงขังควาย
ไม่เคยมาตัวเดียวหรอกไอ้สัตว์ไอ้นกกับ
<laughs>
ไอ้คู่สับ
พี่ขอพี่กลับก่อนพี่กลับก่อนไม่ไหวละโอ้ยไอ้ช็อป
โตแล้วพี่ผมโตแล้ว
วาย โอ้ยโอ้ย
ติ
พอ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 เอ้าไอ้ควายหนี
พอก่อนพอก่อนได้ไหมพอก่อนได้ไหมพี่เออ ให้ผมไปออกหมวกก่อนผมอยากใส่หมวก
โอเคได้ป้อมกลางแล้วเรากลับเรากลับไปล่างก็ได้ปะเพื่อ
หมา
มาได้ไหมมาได้ไหมมามามากันอยู่กับผมสักคนได้ไหม
พี่ผมพี่ผม
อยู่อยู่นี่พี่แบงค์เดินมามีควีน
ไปล่อตีนไว้
นี
อ่ะ
่
ได้ไง
นี่มันจะตายแล้วนะ
สวย
เผลอๆโดน skill เดียวสิ้นเลยนะจ๊ะ
เอ้ยไม่ตีหมาล่ะ
อ๋อหมามันอันตีไง
ทำไมไม่ตีควีน
หมามันอันตีทำอะไรไม่ได้เมื่อกี้
พี่ไปช่วยพี่เขาหน่อย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไปอยู่
โดนหมาข่วน
กงขังควาย
ไปเดินถอย
พี่อยากมาฮัน
ฉี่ฉี่เอาแนวหลังก่อน
ปึ้งนี่เป็นไง
โอเค
พี่พี่พี่ลืมเปิดลืมเปิดร้องไห้เมื่อกี้
ทำไม
เฮ้ย
โอ้ย
แต่พี่ฉี่ร้องไห้อยู่
ผมขังแม่งเลย เป๋แล้วน่ะ ไอ้เป๋ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้จะยิงแล้วโดนหมามันข่วนปะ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 ค่ะทำอะไรไม่ได้เลย
เก่งเหรอ
เดี๋ยวพี่กำลังออกมิคาเอลให้อยู่
มิคาออย
หมามันออกแต่ของแทงมา
มันสู้ไม่ได้แล้วมันเริ่มดันละ
บังใคร อ้าวเฮีย
มาใครอ่ะ
บังใครสักไกลเลย ว้าย
ว้ายโหง
ว้าย กู
เราตีตายโหงเลยนะน่ะ
อ้าว อ้าว อ้าว
เอาได้เอลเฉย
อะไรอะ
หวานปากเลย
หมามานะหมามานะหมามานะอย่าอย่าออกไปอ่ะกูว่าแล้วอยู่
ทำอะไร
มันไม่กลิ่นนะพี่มันไม่กลิ่น
คีป
นี่
อยู่คีปไง
อ้าว
โหงครับ
พี่จะหวานเลยปาก
สงสัยสงสัยไม่พี่มันตัดพอดีอ่ะ Autty เลยไม่ค่อยได้ยิน
<laughs>
อันเดอร์เลสกายว่ะ แล้วเป็น skill ที่สำคัญที่สุดในพิซซ่านะ
งั้นออกลางเลยดีกว่าพี่ว่าเอ้ยมังกรจะเกิดวะ
รอมังกรเท่านั้น
เราก็ต้องหาไฟ
ไปเคลียร์ไปเคลียร์ปูไปเคลียร์ปูไปเคลียร์ปูบน อืมควินเดินผ่านอีกอะ
เดี๋ยวตีพัน
ไปไปวอร์ดที่ไปไปวอร์ด
พันสามแล้ว
ควินอยู่นี่
ล่างเลยเคลียร์
พอแล้วมั้ง
เคลียร์บนทำไมเนี่ยปู
ใช่
ทำไมเราไม่เอาเปิดโซน
บารอนบารอนนะ
ควีนควีนควีนไปแล้ว
เรามังกรตัวสุดท้ายเราดีกว่าไหม
นั่นดิ
เฮ้ยมีคน
ล่างล่าง ดันล่างแล้วเอามังกรดีกว่ามั้ง
นี่ไงนี่ไง
พี่กำลังไป
ก่อนจะเกิด
เดินมาดิ
แลกมา
กัน
แลกกับบารอนมาละ
แล้ว
มันเคลียร์แล้วไม่เอาไม่แลกไม่
ไปกู แล้วมังกรตัวสุดท้าย
เฮ้ยนี่มานี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
กูถึกแล้วนะเว้ย
ขอเดิน
โอเคโอเคพอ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 
ขอเดินเรื่อง
เอาพอ
เอามาอาราฉีเข้าเอ้ย
รีกรุ๊ปรีเอาเข้าเข้าเข้าเอาเข้าเข้า
พออะไรพออะไรพออะไร support
โอ้ย
พี่เกอร์อย่าแฟดเกินไอเนี้ย
โอ้โห
เกือบแล้วไอ้
อีดอกโดนยิง
เตะเลิศ
ผมกลับนะพี่ผมกลับนะแล้วก็ดันกลางเลยพี่มังกร
โอ้โห
กลับเลยกลับเลย
เสร็จดันกลาง
เพื่อมา
กลับเลย
ทำให้รีควิน
โอ้ยเหี้ยหายไปเลย
ด้านล่างเลยด้านล่างด้านกลางเกิดด้านกลาง
จากแฟดเฮียหายไปเม็ด
ดันมา
กูถึกแล้วนะเว้ย
เนี่ย
บารอนก็ได้นะฉีฉีบารอนได้ปะบารอนได้นะสามสิบวิว่าทันอยู่ถ้ามึงเดินมาเลย
แต่กูไม่มีสมาธิ
ไม่ต้องแวะ เอาเหรอ
ไหลประโยชน์ไอ้นกเหี้ย
ไม่มีอะไรเอาได้เอาได้
บารอนบารอนบารอนเร็ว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 
ป่าไม่อยู่ป่าไม่อยู่
อ่าเราก็ไม่อยู่นี่ตอนนี้
ยี่สิบวิยี่สิบวิเอาเลยเข้าเลยเลยเข้าเลย
ก็เปิดก่อนเดี๋ยวพี่ชีมา
ไปเอาเลสนี่ไงทุกคน ได้ทุกคน
เดนี่เดเรามี
ก็พี่เพิ่งเอามาเมื่อกี้ไง
<laughs>
ไม่มีสมัยเลย
ไม่เป็นไรป่ามันไม่เพิ่งเพิ่งเกิด
ว้ายอะไรอ่ะ
พี่กลับนะพี่ไม่อยู่นะ
เยี่ยมมาก
<laughs> ปล่อยเรือ support อะเร็วมาก
มึงแรงจังเลยอีควาย
ไปก่อนไปก่อนคือดันดันดันอยู่ดันได้อยู่ถือบาลอนไว้อยู่
แรงชิบหายเลยวิกเตอร์อะ
เก่าอะไรวะวิกเตอร์จริง
ลองควินนะลองควินนะ
ควินตายพี่
บอกใคร บอกใคร
ควินตาย
จะยื่นรับ
ฉีมาปะ
เนี่ย
กูอ้อมหลังมาแล้วฉี
ทำไม
เอามาเยอะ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 
ที่ถอย
เอดีเอดีอยู่นี่เอดีอยู่นี่ เอดีเบลเลสมึงอะ ฉีมา เอาไงเอาเอาไม่เอาใช่ไหมโอเค รู้ไม่เอาตาม
พอเลย
นี่แน่
ไม่นะนกมา
ไม่นะ
เอาดิมันเข้าแล้วมันเข้าแล้ว
พี่
อีนกนางนวลนี่อุ้ย
นี่
skill เดียวนะจ๊ะน้อง
นี่นี่
skill เดียวจ้ะน้อง อย่านะจ๊ะน้องเอากูรอเอาเอากูไม่ไปด้วยเอา
พี่ฉี่เคลียร์บนเลย
เอาไปก็ได้
อีกด้านบนเลยก็ได้นะ
เออโอ้มาสองคนเลยอะ
Autty ไปไหนล่ะมากับกูสิเอ้ย
กระดันไปซีมันอยู่นี่น่ะรอให้เนี่ย
ถึงกับมึง
เก่งแต่มึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยควินอยู่นี่
ไปอยู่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 กระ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 อยู่ เก่งแต่มึง ว้าย โกขังควายค่ะ
โอ้ยเจ็บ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 
ปักอุ้ย
อ่าหายเลย
พี่โลอยู่พี่โลอยู่
หายเลย หายไปเลย
<laughs>
เงยไปเลย
เอดีมันไม่มีประโยชน์หรอก
เอา
ไม่รู้มันเล่นอะไรก็ไม่รู้
มันเล่นเอ พี ค่ะ
อืม
เอ ดี ไม่ได้ค่ะ เอ พี เนี่ยนี่อยู่รับด้วยเป็นไง
มันทำได้แค่โป๊กเห็นไหม
<laughs> สอง skill เท่านั้นแล้วหายไปเลย
เป็นที่อะไรกันครับ
นี่ <laughs>
ครับควายมึงเอาเหอะความมึงแต่กู
เฮ้ยไม่โดน เฮ้ย
เลยเราจบเลยพี่เราจะกลายเป็นยูโน่
ปัง สอง skill เท่านั้นหายเลย
ควาย หมดเลย
แฟตมากตัวละคร